สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ในที่สุดเกมที่เราล้อเล่นกันขำๆก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับเกม Dimension Tripper Neptune Top Nep เกมนี้ผมก็ได้เล่นตัว demo ไปในเฟซแล้วแต่ว่าเนื่องจากรอบนี้ก็เป็นตัวเกมเต็มตามสัญญาก็คือเราก็จะเอาลงช่องปกติเลย ก็จะเป็นการแนะนำเกมว่าตัวเกมนั้นเป็นยังไง ตัวเกมนี้เป็นเกมสั้นๆทำออกมาเพื่อครอบคู่กับตัว โอ วี เอ ชุดที่ สอง ของซีรีส์เนปจูนก็คือช่วงเทศกาลขอบคุณของ nep nep นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดคร่าวๆก็ผมก็เคยได้เล่าไปในตัว demo บางส่วนแล้ว ทั้งเกี่ยวกับที่มาของชื่อมุกชื่อเกมอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่เดี๋ยวผมก็สรุปให้สั้นๆในคลิปนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อย่างแรกก็ Top Nep ตามที่คุณเห็นโลโก้อยู่ตรงนี้ มันก็มาจากหนังดังที่ทอมครูซเคยแสดงอย่าง Top Gun นั่นเอง และ Top Nep นี้ก็มีที่มาจากมีมีมหนึ่งที่เนปจูนนั้นใส่หมวกที่มีคำว่า Top Nep อยู่ นั่นก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจากใน Reddit เมื่อนานมาแล้ว และด้วยความที่มีมดังกล่าวนั้นโด่งดังมากๆ เป็นที่กล่าวขานกันมาโดยตลอดมา จนกลายมาเป็นต้นแบบของชื่อเกมเกมนี้นั่นเอง Dimension Tripper Neptune Top Nep เกมนี้เป็นเกมแนว Rail Shooter หรือถ้าติดตามแต่เกมแนวยานยิงญี่ปุ่นก็น่าจะเรียกว่าแนวดันมาคุ ก็คือการที่เราให้ตัวละครของเราเนี่ยฝ่าตะลุยด่านไปข้างหน้าเพื่อยิงและกลบสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่เข้ามาหาเรา และเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องฝ่าฟันมันไปเรื่อยๆ จนถึงด่านสุดท้ายในเกมนั้นนั่นเองครับ ในครั้งนี้ก็เราก็จะมาเล่นตัวเวอร์ชันเต็มของ Dimension Tripper Neptune Top Nep กันนะครับ ไปกดเข้าไปเลย ในตัว demo ก็เราจะเล่นแค่ สอง ด่าน ซึ่งความยากก็จะมีเท่าเดิมก็คือ normal กับ hard normal ก็ทั้งสองอย่างนี้ก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากเรื่องความยากในเกม แต่แค่ hard เนี่ยจะไม่สามารถกด continue ต่อได้ แต่ normal สามารถกดได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่น hard เล่นไปกี่ด่านก็ได้ถึงเท่านั้น ถ้าเล่นจบก็จบเลย ไป นี่ฮะ เหมือนเดิมเลยก็คือ เมื่อเราเริ่มต้นมา เราก็จะได้สวมบทบาทเป็นเนปโตร่าง Processor Unit โอ้โดนชนไปแล้วหนึ่งตัว ซึ่งเราสามารถกดทั้งยิงแล้วก็ฟันได้ ไม่รู้ว่าในคีย์บอร์ดกดอะไร แต่ว่าในจอของผมนั้นกด แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นะ เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องฟันศัตรูทำลายสิ่งกีดขวางทั้งหลาย แล้วก็บุกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เกมแนว rail shooter ก็คือเกมแนวยานยิงทั่วไปนั่นแหละ ถ้าตามภาษาแบบว่าเราเข้าใจกัน ให้อารมณ์นึกถึงเหมือนพวกโทโฮก็ได้แต่ว่าอันนี้ไม่โหดร้ายเท่าอันนั้นโดนช็อตหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าตัวเกมตัวชั้นเต็มนี้จะมีการฮิวเลือดหรือเปล่านะ แต่นึกอะไรไม่ออกก็ทำให้ตัวนั้น เอาตัวรอดให้ได้ก็พอฮะ อยู่นานๆไป ซึ่งเราจะต้องเก็บเหรียญที่เห็นอยู่ตามฉากนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะ summon เพื่อน ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็เหมือนจะเริ่มต้นมาเป็น Yellow Heart ให้ เหมือนน่าจะสุ่มนะว่าเราจะได้เพื่อนใครมาเป็นพวกกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเล่น demo มันจะเป็นคนละคนกัน ตอนนี้เราใกล้จะได้เหรียญครบแล้วก็อีกนิดนึงฮะ อีกนิดนึงอดทนไว้เนปโต เกมเข้าใจง่ายครับใครเข้ามาใกล้ๆก็ฟันดาบอ่าได้แล้วครับเราได้เพื่อนร่วมทีมมาแล้ว wingmate ก็คือ Yellow Heart เพื่อนของเราก็ได้อยู่สักพักหนึ่ง เพื่อช่วย เป็นอ่า damage ให้กับเราได้ด้วย ตัวทำ damage ฮะ นี่เลยทีนี้เราก็เจอกับมะเขือม่วงยักษ์ ยิงมันเลย เหมือนว่าบอสจะไม่สามารถยิงได้นะครับเอ้ยไม่ใช่ฝักไม่สามารถฟันได้เราต้องยิงเอาอย่างเดียว แล้วเราก็ต้องหลบมะเขือม่วงอันน่ารังเกียจนี้โอ้โหเมื่อกี้พลาดโอเค เพื่อนของเราเป็นอมตะนะครับก็เดินฝ่าไปได้เลย เราระวังแค่ตัวเราก็พอ มาละอืม ไอพวกไอพวกมะเขือม่วงอืมฟันมาให้หมด ฟันเนี่ยค่อนข้าง safe ครับเพราะว่ามัน กว้างและแถม มัน ระยะการปาดของมันเนี่ยก็ดีนะครับเอามาแล้วเก็บเหรียญเก็บเหรียญฟรีเก็บเหรียญฟรี โอเคจัดการมะเขือม่วงยักษ์ไปได้หนึ่ง อี เอ เอาโอเคได้ฮิวฮะ ได้ฮิวหลังจากที่เราจบตีบอสครั้งแรก ก็ยังดีที่มันให้ มาคราวนี้มาในด่าน dungeon ครับ ต่อไปอ่าเพื่อนเพื่อนร่วมทีมที่เราจะได้มาเพิ่มก็คือ White Heart ละโอ้โหโดนชนอีกแล้ว ระวังหน่อยสิฮะบอกตัวเองนั่นแหละ <laughs> หลบครับ หลบฮะหลบฮะ ไม่เอาอุ้ยหลบทัน ฟันมาให้ตายไม่ตายหลบเลยด้วยกัน นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผมด้วยเพราะว่า อยากลองดูว่าด่านมันจะมีอะไรบ้าง ก็คือสดๆนั่นแหละครับโอเคได้แล้วท่าน White Heart ไปต่อเรื่อยๆฮะ อย่าให้มันมีแบบว่าเก็บเลือดระหว่างทางเลย แต่ดูแล้วเกมมันมีแค่ห้าด่านน่ะคงจะให้เติมเลือดเฉพาะจบด่านของนั้นๆแหละครับโอ้เกือบแล้ว เกือบแล้วครับโอ้โอ้โอ้โดนแล้ว โดนชนไปนิดเดียว ไอ้พวกด็อกโก้ อย่าให้มันเข้ามาหาใกล้ๆเรา หน้าขยะแขยง อืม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  พวกด็อกโก้ที่มันมาเป็นเส้นๆนี่ค่อนข้างจัดการง่าย แต่อย่าชนไอ้พวกคริสตัลข้างๆก็พอฮะ โอเคต่อไปเพื่อนร่วมทีมของเราก็เป็นกรีนฮาร์ด ไม่ให้ไม่ให้ไม่เข้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานัดพวกสลัมน่ารังเกียจมาละท่านกรีนฮาร์ด โชคดีที่ว่าเพื่อนทุกคนก็จะวนเวียนมาเรื่อยๆถ้าเราเก็บเหรียญได้บ่อยๆนะครับก็ทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นมั้ง <laughs> มาละ ลบ มันจะโจมตีได้เฉพาะตอนที่มันกำลังเข้ามาหลบโอเค แล้วก็ ฆ่ามอนเพื่อเก็บแต้มไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ มาตอนนี้เป็น Ancient Dragon นะจากนี้ผมจะไม่รู้แล้วว่าเราจะเจออะไรต่อไปหลบก่อน อย่าลงไปเพราะหินมันมาข้างล่าง หลบ หลบ ถ้าเทียบถ้าเทียบความยากตอนนี้ก็คือยังเทียบพวกเกมดันมาคู่โหดไม่ได้มาจากละเริ่มขวิดแล้วเริ่มขวิดละ เริ่มโมโหละ อืมมันเอามือมาตะปบ ไม่ให้ไม่ให้ โอ้โหโดนหนึ่งที ไม่คิดว่ามันจะมาด้านซ้ายโอเคฮะจบไปอีกตัว น่าจะได้แค่ครึ่งหลอด นั่นไงได้ครึ่งหลอดจริงด้วยไปต่อครับ ก็แค่พยายาม save เลือดฮะ ทุกครั้งที่เราจบบอสก็คือเราจะได้ครึ่งหลอดเลือด มารอบนี้โอ้ต่อไปโอ้นี่มันท่าน Purple Heart ที่รัก ของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยไปเลยฮะ รอบนี้เจอแต่ฝูงเห็ด มีมีขีมอะไรนะอ๋อตัวหมาป่านี่ว่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเห็นบินมันเล็กๆมองไม่เห็นไม่ชัด ไม่คุ้นด้วยว่าตัวอะไร หลบเอาแล้วกัน หลบแล้วก็ค่อยๆยิง เฮ้ยเหรียญเหรียญฟรี โอ้รอบนี้เป็นเหรียญทองแล้วแสดงว่าน่าจะอยู่ในเมือง ของ ของรังแน่เลย ลูวี่ อ่าเก็บเหรียญครับเก็บเหรียญ เพราะว่ามันมีท่อมาริโอ เก็บยาวๆครับยาวๆแล้วก็จะได้ท่าน Power Heart มาอืมยัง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  โอ้โหแม่งโดนชนไปก่อนไม่เป็นไร หลบก่อนฮะนั่นแหละ หลบไปเรื่อยๆไอ้พวกนี้มันร้ายฮะมันว้าเข้ามาช่วงที่คนไม่มองเฮ้ยเหรียญเรียบร้อยได้ท่าน Power Heart มาแล้ว หลบไปครับหลบไปหลบไป อ๋อถ้าเกิดเรายิงนี่มันจะได้เป็นเหรียญเพิ่ม หลักการเดียวกับมาริโอนี่ว่ะยิงบล็อกทองทองแล้วจะได้เหรียญฮะ แล้วเหรียญมันจะซ่อนอยู่ในท่อซะด้วยแต่ต้องระวังฮะ ท่อที่มีลายคือท่อเป็นมอนฮะ มาละหมาป่า หมาป่านี่เยอะจริงๆหลบก่อนโอ้โหโดนชนอีกขวิดหนึ่งแล้ว เคลียร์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 ไปเรื่อยๆ เหรียญก็ต้องเก็บมอนก็ต้องฆ่าครับต่อไปอะไรเอ่ย โอ้โหไอยอดนักเลียชัดเจนเราอยู่ในเมืองลูวี่เพราะว่านี่เป็น ศัตรูคู่อาฆาตของ น้องๆแรมลำ หลบครับ ระวังว่าจะล็อกเป้าใส่เรา อันนี้ผมไม่รู้ท่าแล้วว่าเจออะไรบ้าง หลบก่อนเลย อันตาโซนิกลีนมาละอย่ามาเลียฉันอืม มาดิมาดิจุกจุกนั่นแหละ เฮ้ยเหรียญเหรียญ มีคนมีการเสกส่งเหรียญมาให้โอ้โหมันล่อมันล่อเรา มันล่อซื้อเรา โอเค คราวนี้เหรียญจะเอเหรียญมันจะมาตาม ที่เห็นนี่เอาละมันเริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้ว โอ้โอ้มันเริ่มทุดมันเริ่มทุด โอ้มันเป็นการล่อซื้อที่แยบยลมากฮะ โอ้โอ้ลบลบลบมันไงไม่ทันขาดคำโอเคได้เหรียญหนึ่งก็ยังดี มาอีกแล้วเหรียญไอ้ลิ้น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 เหรียญลิ้นพัน แต่ตอนนี้ลิ้นมันจะพันใส่เราแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค โอ้แล้ว เจอกับไอ้ลูกน้องของ มาติคอนเน่ด้วยโอเคเคลียร์ stage สามครับไปต่อ อ่าเพลงอย่างนี้ถ้าจำไม่ผิด Last Station เมืองของโนวาลโอ้โหโดนชนอีกแล้ว โดนฉอยชนบ่อยๆนะ หลบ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 อืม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าอย่าชนสิ่งกีดขวางก็พอ โอ้รอบนี้มันมีมอนแบบว่าตามติดด้วยฮะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โอ้โหโดนอีกแล้ว หลบหลบ หลบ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 โอเคโอเคโอเคเน้น safe ดีกว่า ยิงสู้ได้นิดหน่อยก็พอ อืม ตอนนี้เราเหลือสามหัวใจฮะ ไม่รู้ว่าจะอดทนถึงด่านสุดท้ายได้หรือไม่แต่ก็ต้องพยายามครับ หลบครับ โอ้ทีวีเยอะมาก ใครเอาทีวีมาเจ๊งไว้แถวนี้ โอเคได้เพื่อนเพิ่งเห็นไอริสฮาร์ดนี่หว่า ได้ตอนนี้ก็โอเคเอามาช่วยทุนแรงได้นิดนึง หลบหลบหลบ ทุกคนที่เป็นเพื่อนก็จะมาช่วยเรายิงกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นใครอาวุธจะแตกต่างขนาดไหนโอ้โอ้โหอันนี้อันตรายอันนี้อันตราย มันยิงกระจายมองไม่เห็นต้องอยู่ตรงกลางต้องอยู่ตรงกลาง โอเค เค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 โอ้โหอันนี้มันยิงกระจายกว่าเดิม โมโหมาขนาดไหนครับโมโหขนาดไหนโอ้อันนี้ยิงข้างบน มีหลายแบบครับมีหลายแบบ ข้างบนข้างบนบนบนหลบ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 ข้างบนล่างล่าง ใกล้จะถึงบอสยัง มาถึงบอสแล้วผู้ประทานขัดคำครับ คราวนี้อะไรฮะอ้าวอีหนูนี่วะ วาเลจู คราวนี้มันทำอะไรเสกม้ามา อยากได้เหรียญจังเลยอ่ะโอ้โหมีหมาป่ามาด้วย เยอะเนี่ยเฮ้ยมันขยายร่าง มันขยายร่างได้ หลบแม่งมา กงจักรสังหารไม่เอา เราเหลือสองหัวใจแล้วครับโหยิ่งเล่นยิ่ง บอบช้ำ หลบก่อนฮะ โอ้โหมีเหรียญมีเหรียญ แต่วิธีการเอาเหรียญแม่งยากมาก ต้องพยายามครับ โอ้โหมีมีสายมีสาย เอ วี ด้วยสามสีแดงเหลืองขาวนะ โอ้แหวะแผ่แหวะไอแผ่นมารัวๆเลยครับ หลบได้หลบได้ อีกนิดนึงครับ รอซื้อกูใช่ไหมตาย แล้วมันก็จะตายพอดีนั่นแหละแต่เราโดนชนไปด้วยรอบหนึ่ง <laughs> ได้ ไว้เอ้ยไม่ใช่ Black Heart มานะครับด่านสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้เป็นด่านเลย โอ้ โอ้บอสเลย มาเจคอนเน่จริงด้วยแถมเป็นเพลงประจำตัวของ nep ภาค วี ทู ด้วย คือบอสเปิดโผล่มาแล้วฮะแต่ว่า น่าจะโผล่มาเป็นทีละครั้งทีละครั้งคราว ผมไม่รู้ครับเพราะนี่คือ first play หลังจากที่เล่น demo ไปเนี่ยมาละ มาละ โอ้แต่ดีมากเลยครับที่ได้ฟัง วี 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 นัสแบบเวอร์ชันแปดบิต เก็บเหรียญต่อไปครับเก็บเหรียญต่อไป ถ้าอยากสบายก็เก็บเหรียญไปครับ ไม่เอาโอ้โหเกือบละ โอ้ golem golem ลบ ฮึบฮึบอืม โอเคลบนั่นแหละ ลบ ลบไอ้ golem ไม่ยากเท่าไหร่มันเพราะไม่กระโดดขึ้นมา โอ้อันนี้กระโดดละ เราต้องกาจังหวะที่มันจะง้างหมัดเข้ามานะครับ ยิงไปเรื่อยๆมาอีกแล้ว โอ้สารพัดจริงๆสารพัดจริงๆโอ้ต่อไปครับ ต้องยิงไปให้ตายต้องยิงให้ตายอืมๆ โอ้อาละวาดอาละวาดมาที่เขาได้อาละวาดแล้วครับโอ้เหลือสองหัวใจ ต้องหลบให้ได้ครับ โอ้โหมันขวิดมันขวิดมันขวิดมาจากในคราวนี้มันขวิด อย่านะอย่านะไม่เอาไม่เอา โอ้ กระจายลมโอ้อันนี้แหละเริ่มมีความรู้สึกเป็นดันมาคุแท้จริง อืมอืม โอ้โหชนรัวๆชนรัวโอ้ได้เหรียญมหาศาลเนี่ยขนาดนี้ โอ้โหได้เหรียญอย่างเยอะมากเยอะมาก แต่จะรอดหรือเปล่าเนี่ยสิ มาละควิดอีกแล้วเหลือครึ่งหลอด อืมรอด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  อยากได้หัวใจจังเลยอยากได้หัวใจจังเลยแต่ตอนนี้ไม่น่าจะรอดเพราะว่ามันเหลือแค่นิดเดียว อืมได้เหรียญ โอเค ได้ เด็บเกียร์แต่ก็แตกก่อน โน หืมเกือบนิดเดียวจะปลดเพื่อนครบแล้ว แต่ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับว่าด่านสุดท้ายก็น่าจะเจอกับปาติคอนเน่แล้วก็มีเพื่อนๆของเนปโตทั้งหมดก็ตามที่เห็นนี่แหละครับมี Yellow Heart White Heart Green Heart Purple Heart Irish Heart Black Heart แล้วก็น้องสาว candidate Black Sister เนปเกียร์แล้วก็ที่ผมไม่ได้ปลดเพราะว่าตายก่อนนะก็คือ White Sister นั่นเอง แต่น่าเสียดาย อีกนิดเดียวจริงๆฮะแต่นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกเพราะ ตามที่เห็นนี่เลยคือ high score ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ตั้งแต่แรก กลับมาเล่นแบบว่า first play ไงจริงๆถ้าเกมจับจังหวะได้ดีๆก็ไม่ได้ยากอะไรฮะแต่ก็นั่นแหละนี่ก็คือเกมที่ทำออกมาขำๆสำหรับช่วงที่กำลังจะปล่อยตัว โอ วี เอ ชุดที่สองของซีรีส์ Neptune Animation นะครับกับเกม Dimension Tripper Neptune Top Nep นั่นเองครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยสำหรับเกมอื่นๆก็สามารถติดตามชมได้เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ